สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะ เอามาเอามาแชร์คุณอะไรนิดนึงที่ปิ๊งแวบขึ้นมาได้เขาบอกว่าเกลียดอะไรต้องได้สิ่งนั้น เกลียดอะไรจะได้สิ่งนั้น เหมือนอะไร เหมือนเราเกลียดใครก็ตาม เกลียดผู้ชายคนนี้จังเลย แล้วเราก็ได้เขา เออ มันย้อนแย้งไหมว่าทำไมเป็นอย่างนั้น เราจะคิดว่า เออ เป็นเพราะว่าเราเกลียดมันเลยต้องมา จริงๆแล้วไม่ใช่นะ สังเกตไหม มนุษย์เราทุกคนเวลาเกลียดอะไรหรือไม่ชอบอะไรอ่ะ ก็จะนึกถึงสิ่งนั้น เอาง่ายๆ ถ้าเราเป็นผู้หญิง แล้วเรามีการเกลียดผู้หญิงคนหนึ่งที่อาจจะมาแย่งแฟนเราสมมตินะ เราเกลียดเขา เราก็จะไปส่องเฟซ ส่อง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  ส่องเฟซเขา ดูเขาว่าเขาทำอะไร เขาไปไหน เกลียดเขานะ แต่ว่าตามดูติดตามติดชีวิตแบบยิ่งกว่าแฟนคลับ กลับมาดู พลังของการโฟกัส เวลาเราโฟกัสอะไรอ่ะ เหมือนเวลาเราขับรถอะค่ะ ทำไมเราถึงขับไปที่หมาย เราจะโฟกัสเราเห็นเส้นทางแค่ตรงข้างหน้าเนาะ คราวนี้พลังโฟกัสของเราอะถ้าเราโฟกัสอะไรเราก็จะไปตามเส้นทางที่เรานึก สมมุติเราโฟกัสว่าเราจะไปห้าง Central Festival เราก็จะโฟกัสห้าง Central Festival เนาะ เราก็จะไม่ได้นึกถึงตัวเชิงทะเลหรือว่าไม่ได้นึกถึงอะไร ไม่ได้นึกถึงสถานที่อื่น นั่นเรียกว่าพลังโฟกัส ดังนั้นย้อนกลับมาเรากลับใช้พลังโฟกัสในเรื่องที่ผิด มันเลยเป็นถึงคำที่ว่าเกลียดอะไรได้สิ่งนั้น เพราะว่าแทนที่เราเกลียดแล้วเราจะไม่คิด กับการเราเป็นคิดไปมากกว่า ย้อนกลับไปดูนะ เราอาจจะไปแอบส่องเฟซผู้หญิงที่เราไม่ชอบเนี่ย เป็นชั่วโมงเป็นวันนะ เท่ากับวันนั้นทั้งวัน หรือว่าชีวิตเราทั้งชีวิตเนี่ยโฟกัสไปแต่เขา ดังนั้นไม่ชอบอะไรอย่าไปคิดถึงสิ่งนั้นนะ วิธีง่ายๆที่จะไม่นึกถึงก็คือให้ฝึกสมาธิ อยู่กับลมหายใจ แล้วเวลาเราเกลียดหรือเรานึกได้ว่า เฮ้ย เรากำลังนึกถึงสิ่งนั้นน่ะ เราก็จะกลับมาอยู่กับลมหายใจทำให้เราเลิกคิดถึงสิ่งนั้น เราจะเรียกว่าละนันทิหรือละความเพลิน ต่อไปเวลาเราเกลียดอะไร มันก็จะมีอีกทฤษฎีหนึ่งนะว่าอย่านึกให้เกินสามสิบวิ ไม่งั้นมันจะเป็นจริงขึ้นมา ดังนั้น ทฤษฎีนี้ได้เลย ละนันทิคือพอนึกได้ปุ๊บ เอ้ย รีบละ อย่าให้เกินสามสิบวิ แล้วมาอยู่กับลมหายใจ นะคะ อยู่กับลมหายใจ ก็เท่ากับว่าเราไม่ไปนึกถึงมัน เราก็จะไม่ได้สิ่งที่เกลียดนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ ไว้เจอกันนะคะ สีผมใหม่